วันนี้มี คำถามนะ เชิญคำถามเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณยูน วันนี้ช่วงพัก 25 นาที โยมลองน้อมจิตสักแต่ว่าแบบที่ผ่านมา เพราะโยมจำอารมณ์นั้นได้ดี เลยลองสูดหายใจเข้าเบาๆ ลึกๆ และก็ปล่อยลมหายใจออกเบาๆให้สุด ทำความรู้อยู่กับลมหายใจสักพัก หูก็สักแต่ว่าได้ยินเสียง น้อมจิตเข้ามารู้ที่กาย รู้กายที่นั่งอยู่ แล้วก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้รู้สัมผัสเย็นๆของแอร์ในห้องพัก จิตน้อมเข้ามาใกล้ๆ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วตัวก็สบาย ตัวตรงโล่งโปร่งทันที แล้วก็มีอาการสักแต่ว่ารู้ ใจไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับอารมณ์ใดๆ เฉยอยู่กับทุกอาการ แม้แต่ความคิด มันก็คิดว่ามันไป หูก็ได้ยินเสียงของมันไป กายที่สัมผัสกับความเย็นก็รู้สึกไป รู้ทุกเรื่อง แต่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกัน มันแยกกันทำงานของใครของมัน โดยที่จิตก็ไม่เข้าไปยุ่งกับอาการใดๆเลย โยมดูอาการของอารมณ์ที่กำลังจะไปยึดนะเจ้าคะ น้อมจิตแบบนี้ได้ใช่ไหมเจ้าคะ โปรดชี้แนะเจ้าค่ะ แต่มีอาการอย่างหนึ่ง ช่วงนี้โง่มาก มันไม่อยากพิจารณา คืออาการกินเยอะมาก กินมาก ไม่อยากพิจารณาเลย เรื่องกินนี้ และโยมก็ยังสู้กับนิวรณ์ตอนเช้าตื่นตีสี่อยู่ แต่โยมก็ตื่นมาเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกเช้า เพราะกินเยอะเนี่ยแหละ โยมจึงแพ้นิวรณ์ ขอกราบคำแนะนำจากพระอาจารย์เจ้าค่ะ
น้อมจิตช่วยก็ได้นะ จะน้อมจิตจะประคองจิตอะไรก็ทำไปก่อนเถอะนะ หรือแม้กระทั่งจะเพ่งอารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราปฏิบัติใหม่ๆนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า นะมันเป็นการลองผิดลองถูก นะ เพราะว่าถ้าจะบอกว่าเอ้า ให้สักแต่ว่ารู้ ไม่มีนักปฏิบัติ หน้าใหม่คนไหนที่จะไปสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นอะไรได้จริงหรอกนะ ยกเว้นว่าลองผิดลองถูกไปสักระยะหนึ่งแล้ว ทีนี้มันถึงจะค่อยๆเนี่ยเห็นชัดขึ้นมาว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของการรู้จริงอะไรที่ มันสักแต่ว่ารู้จริงนี่นะมันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเอง นะต่อให้ใครมาพูดให้ฟังยังไงก็เป็น นะเป็นเรื่องยากอยู่ดีนะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ เราเคยมีเคยเป็น นะไม่ใช่สิ่งที่จิตเคย รู้เคยเห็นแต่นี้ถ้าจิตเคยรู้เคยเห็นมาแล้วอันนี้ไม่มีปัญหา นะเขาจะค่อยๆรู้ทางของเขาเอง นะเพราะฉะนั้นก็ทดลองดูว่าอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยนะค่อยๆรู้ไป นะการฝึก นะการเรียนรู้อย่างนี้แหละนะการทดสอบทดลองเนี่ยมันจะทำให้เรา นะจิตมันฉลาดมากขึ้นนะอันไหนที่มันถูกต้องนะมันจะจำได้เองอันไหนที่ไม่ถูกต้องจิตมันก็จะจำได้เหมือนกัน จำได้ว่าอย่างนี้ทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องอย่างนี้นะฮะ จริงเมื่อเช้านี้อธิบายไปแล้วเรื่องของสักแต่ว่ารู้เนี่ยนะฮะซึ่งนั่นเป็นเพียง นะประสบการณ์ตรงของอาตมาแค่นั้น นะเพราะฉะนั้นกับคนอื่นอาตมาไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรแต่ไอ้สักแต่ว่ารู้เนี่ยเข้าใจ แต่วิธีการปฏิบัติที่เหมาะเฉพาะบุคคลนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปเรียนรู้เอง นะ แล้วโดยเฉพาะคำถามที่บอกว่ามันง่วงทำยังไงง่วงก็รู้ว่าง่วงทำได้แค่นั้น นะบางช่วงจิตง่วงซึมแล้วก็กินเยอะผิดปกตินะเราสังเกตด้วยนะ ถ้ารู้สึกว่ามัน อร่อยอร่อยผิดปกติกินแล้วไม่รู้จักอิ่ม กินอิ่มไปแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันอยากจะกินอยู่อีกอะไรเงี้ยนะนี่เป็นสภาวะอย่างหนึ่งนะ ไปสังเกตดูให้ดีแต่ถ้าเกิดว่ากินมากเป็นปกติอยู่แล้วอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆมันเกิดอยากกินอะไรขึ้นมานะกินแล้วไม่รู้จักอิ่มอร่อยอร่อยมากผิดปกติอันนี้เป็นสภาวะอันนี้ก็ไปสังเกตดูเอง นะ เพราะในเรื่องของตัว ความง่วงความซึมของจิตเนี่ยก็ไปสังเกตดูว่ามันเป็นความง่วงจริงไหม มันเพราะร่างกายต้องการพักหรือเปล่าหรือเพราะไม่เคยตื่นดึกๆอย่างนี้หรือเป็นเพราะว่าจิตมันขี้เกียจอันนี้ก็ต้องไปสังเกต นะเพราะการจิตขี้เกียจในเวลาไหนก็ง่วงไม่ใช่เฉพาะเวลาเช้ามืดแค่นั้นไม่ใช่เวลาตีสี่นะ ต่อให้นอนมาเต็มที่แล้วมันก็ง่วงก็ซึมอยู่อย่างนั้นอันนี้แปลว่าเป็นถีนมิทธะนะแต่ถ้า เป็นเวลาที่เราไม่คุ้นชินที่จะตื่นแล้วมันง่วงอันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะไปสังเกตดูนะฮะ
จากคุณธีรพงษ์บุรีรักษ์ขอสอบปัญหาครับ 3 ข้อ เรื่องการสะกดจิต 1. เป็นการแสดงหรือความสามารถทำได้จริง 2. สภาวะจิตของผู้ถูกสะกดเป็นอย่างไร 3. ทุกคนสามารถถูกสะกดจิตได้หรือไม่ ขอบคุณครับ
ไปอ่านไปค้นข้อมูลดูนี่นะเพราะว่าอาตมาเองก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องสะกดจิตนะ มันมาจากภาษาลาตินเดิมนะ hypnotis เนี่ยนะ hypnotism เนี่ยนะ มันแปลว่าหลับ แปลว่าทำให้หลับนะฮะ เพราะฉะนั้นภาวะของผู้ที่ถูกสะกดจิตจะอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น นะแล้วพอไปดูจริงๆบางที่ก็ไม่ยอมรับเขาถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์มายา นะ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่ยอมรับแต่ว่าถามว่ามันใช้ได้จริงไหมสะกดจิตมีจริงไหมมีจริงแน่นอน นะฮะมีจริงแน่นอน นะ มันมีมาตั้งแต่มันมีมานานนมถมถืดแล้วล่ะมีตั้งแต่สมัย ไหนต่อไหนแล้วนะสมัยโบราณแล้ว นะในการสะกดจิตนี่ นะ เขาสามารถที่จะนำมาใช้รักษาโรคได้หลายประการโรควิตกกังวล โรคย้ำคิดย้ำทำหรือบางทีสะกดจิตระลึกชาติได้อะไรเราคงจะเคยได้ยินมานะฮะนะทีนี้ พอไปดูจริงๆแล้วไอ้จิตในความหมายของเขามันความหมายถึงอะไรมันเขาหมายถึง mind ไม่ได้หมายถึงไอ้ตัว นะ consciousness นะฮะ หรือไม่ใช่หมายถึง soul นะที่แปลว่าวิญญาณหรือแปลว่าวิญญาณขันธ์เนี่ยนะ มันกลายเป็นเรื่องของสมอง นะ สมองซีกขวาซีกซ้ายเนี่ยนะซีกหนึ่งทำหน้าที่เป็นตัวจิตสำนึกอีกซีกหนึ่งทำหน้าที่เป็นจิต ที่ควบคุมเรื่องของจิตใต้สำนึกนะจิตสำนึกก็คือเนี่ยเรามีสำนึกรู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไง นะต่อสังคมต่อครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ตัวจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่มันทำอัตโนมัติอยู่ข้างในของเราเนี่ย นะ จริตนิสัยกิริยาอาการอะไรที่มันเป็นอัตโนมัติทั้งหลายอันนี้มันเกิดมาจากไอ้ตัวจิตใต้สำนึก นะแต่นี้พอไปดูคำว่าจิตใต้สำนึกภาษาอังกฤษใช้ว่า subconsciousness นะแล้วก็ไปดูอีกศัพท์หนึ่งคือภวังคจิตเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษศัพท์เดียวกันคือ subconsciousness นะที่ภวังคจิตที่ภาษาบาลีแปลว่า นะ รักษาภพเนี่ยองค์แห่งการรักษาภพเนี่ยนะ องค์แห่งภพนะถ้าแปลตรงศัพท์บาลีนะก็คือ ตัว ภวังคจิตเป็นตัวที่นะ เก็บข้อมูลกรรมทั้งหลายเอาไว้นะเป็นตัวที่อาการที่จิตลงไปพัก 2-3 ขณะ นะรักษาภาวะแห่งความมีความเป็นอย่างนี้เอาไว้อย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้คือตัวภวังคจิตก็แปลว่าไอ้ตัวภวังคจิตนั่นเองเป็นตัว นะจิตใต้สำนึกนะที่มันบงการชีวิตของเรา นะให้เราดำเนินไปโดยอัตโนมัติ อย่างนี้เป็นต้นด้วยอำนาจแห่งกรรมนะเพราะตัวภวังคจิตเองก็เป็นวิบาก เป็นผลแห่งกรรมเก่าที่มันกำลังทำงานอยู่ นะแล้วก็รักษาภพอย่างเงี้ยไว้ นะเกิดมาเป็นอะไรมันก็รักษาภพนั้นไว้พูดง่ายๆ นะเกิดด้วยอำนาจแห่งอกุศลกรรมก็รักษาภพ นะที่มันผลแห่งอกุศลกรรมนั้นไว้อย่างเช่นในอบายภูมิอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะในตัวการสะกดจิตเนี่ยถ้าในภาษากฎหมายเองเขาก็ นะถือว่าผู้ที่ถูกสะกดจิตแล้วทำอาชญากรรมเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะ เพราะถือว่าขณะนั้น นะไม่ได้มีจิตสำนึกรู้ ไม่มีเจตนาที่จะทำอย่างนั้นแต่ถูกคนอื่นสะกดจิตมานะจะเคยเห็นว่า นะสะกดจิตแล้วก็ถูกสะกดจิตแล้วก็ควักเงินให้คนอื่นเขาสะกดจิต และให้เจ้าหน้าที่ธนาคาร นะเอาเงินมาให้อะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งสะกดจิตข่มขืนผู้อื่นอย่างนี้ก็มี นะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีได้ทั้งบวกทั้งลบ นะมีทั้งบวกทั้งลบ นะ หรือแม้กระทั่งเราเคยไปอ่านประวัติของรัสปูตินนี่นะ สมัยโบราณนะที่ไปเที่ยวนอนกับเมียชาวบ้านเขาเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการสะกดจิตอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันใช้ได้ทั้งบวกและลบแต่ว่าการสะกดจิตนั้นกลายเป็นว่ามันดูเหมือนจะเป็นการสะกดไว้ที่ตัวสมองนะมากกว่าให้อยู่ในภาวะเหมือน ภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นเพื่อให้ นะย้อนไปนึกถึงอดีตอะไรที่ตนเองเคยทำมาอะไรเคยผิดพลาดมาอะไรเงี้ย นะจะแก้ไขอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นวิธีการที่เขาใช้ในการรักษาโรค ชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเอาคำตอบมันมาเป็นประมาณนะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการสะกดจิต นะมันมีแม้กระทั่งการสะกดจิตตัวเอง นะแล้วเรามองว่า นะแม้กระทั่งการเจริญสมถกรรมฐานเนี่ยก็เป็นภาวะอย่างหนึ่งแห่งการสะกดจิตตัวเอง นะสะกดให้มันสงบไม่สนใจอารมณ์อื่นที่เข้ามากระทบ นะอะไรเกิดขึ้นก็ นะไม่รับรู้ฉันจะรู้เฉพาะลมหายใจอย่างเดียวฉันจะรู้เฉพาะท้องพองยุบอย่างเดียวฉันจะรู้เฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง นะหรือหลอกจิตตัวเอง หลอกจิตตัวเองให้เชื่อว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เท่านั้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการสะกดจิตนี่ถ้าเราไปดูแล้วโอ้โหมันมีอะไรเยอะแยะเลยมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์มายา ที่เข้าไปใช้กับการตลาด นะหลอกให้คนไปซื้อสินค้าอย่างเงี้ยโดยไม่ได้หลอกจริงนะแต่ว่ามีเทคนิควิธีการว่าจะต้องแบรนด์นี้จะต้องใช้สี แพ็กเกจอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ ที่จะดึงดูดให้คนซื้ออะไรเงี้ยนะหรือใช้คำโฆษณาแบบนี้คนถึงจะสนใจซื้อ อะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องของจิตวิทยา ด้วยนะฮะเป็นเรื่องมันกลายเป็นเรื่องสะกดจิตไกลๆไปด้วย นะแล้วก็แปลกมากว่า กลายเป็นว่าพอ เราสะกดจิตหรือถูกสะกดจริงๆเนี่ยเราก็มักจะเชื่อหรือมักจะเห็นไปตามสิ่งที่เราพร้อมจะเชื่ออยู่แล้วนะ เป็นต้นนะ เหมือนกับที่เรานั่งสมาธิเราเห็นนิมิตนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลายเนี่ยนิมิตส่วนมากก็เป็นสิ่งที่จิตเราพร้อมที่จะเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วมันก็จะผุดเรื่องพวกนั้นขึ้นมา ให้เราเห็นเรื่องของการสะกดจิตตัวเองอย่างหนึ่งได้เหมือนกัน นะ หรือบางทีเวลาที่บางสำนักที่สอนให้ท่องคำอะไรเร็วๆนะ แล้วก็จะอยู่จิตก็นิ่ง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 ลงไปดิ่งลงไปแล้วก็แสดงกิริยาการฟ้อนรำดิ้นเหมือนปลาถูกทุบอะไรพวกนี้เป็นเรื่องของการสะกดจิตตัวเองได้หมดเลย นะเพราะนั้นนี้ก็ อันนี้ตอบทั้ง3ข้อนั่นแหละที่โยมถามมานะพูดรวมๆทั้งหมดเลยอันนี้เป็นเรื่องของการสะกดจิตนะ ส่วนเรื่องของวิปัสสนานั้นไม่ใช่เรื่องของการสะกดจิตนะเป็นเรื่องที่เข้าไปรับรู้ตามความเป็นจริงไม่ว่าอารมณ์ไหนเกิดขึ้น สภาวะอะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในขณะนั้นๆนะไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันเป็นเพียงแค่ผู้เฝ้าสังเกตการอยู่แค่นั้นเอง นะ บทยังคำถาม
อีก3คำถามเจ้าค่ะ จากคุณนีน่า วันก่อนได้ตั้งคำถามกับท่านพระอาจารย์ว่าไม่รู้สึกรู้สากับการเกิดและการตาย พระอาจารย์ให้คำตอบว่าถ้าการเกิดการตายไม่เกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคนสนิท ต้องพิสูจน์กับคนที่ใกล้ชิด ว่าใจเราเฉยหรือไม่ วันนี้มีคำตอบ โยมเข้าไปสังเกตใจตัวเอง ขณะรับโทรศัพท์แจ้งข่าวการตายของพี่เขย ใจโยมไม่สะเทือน ไม่เศร้า รู้สึกเฉยมาก และรู้สึกเขาไปสบายแล้ว คือเขาไม่แบกร่างกายแล้ว พี่เขยคนนี้เป็นคนดี รักครอบครัว เอื้อเฟื้อต่อพ่อและแม่ เราลูกหลานเหลนทุกคน อีกอย่างโยมสังเกตใจตัวเอง เรื่องสิ่งของไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ยี่ห้อเยอรมันต้องเข้าร้านซ่อมมาร่วมเดือนหาอะไหล่ไม่ได้ ค่าซ่อมสามารถซื้อรถมือสองมาขี่ได้แบบสบายๆ แต่ก่อนจะรู้สึกเดือดร้อนวิ่งหาเงินทองที่จะซ่อม จะเอารถที่ไหนขี่ ตอนนี้มันเฉยมาก อะไรก็ได้ ไม่ต้องเลือกยี่ห้อ อีกอย่างเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา สร้อยคอที่ใส่ติดกายมาเกือบ 20 ปี คือรักมาก ได้ล่วงไปตอนที่จะรับศีล เลยปลดออกจากคอ แล้วใส่ในถุงเสื้อแม่ชีด้วยเส้นเล็กๆ ก็ทำให้อันตรธานหายไป แต่ก่อนรู้สึกว่าถ้าสร้อยเส้นนี้ขาดจะไปหาที่ไหนได้ ในลักษณะเดียวกันเช่นนี้ ต้องซื้อมาไว้แทน พอมันหายไปวันก่อน ก็รู้สึกว่าดีแล้วที่มันหายเลิกยึดได้เสียที กราบนมัสการค่ะ
ฟังดูดี นะ หลายคนเป็นมีภาวะอย่างนี้เหมือนกันนะของอะไรก็ไอ้นั่นก็ชอบไอ้นี่ก็รักเนี่ยรู้สึกเสียดาย รู้สึกเป็นกังวลกับมันเนี่ยพอมันพังมันแตกทำลายไปกลับรู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบานะกูจะได้เลิกทุกข์กับมึงสักทีอะไรอย่างนี้ นะเพราะว่าอย่างนี้มีอยู่ นะโดยเฉพาะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติภาวนานี่แหละ นะ มันก็สังเกตตัวเองต่อไปก็แล้วกันว่า เป็นยังไงตอนนี้เอาเกิดกับคนใกล้ตัวก็ นะจิตก็เป็นปกติรับรู้นะ รับรู้ยอมรับได้โดยง่ายอันนี้เป็นภาวะอย่างนี้มันเกิดขึ้นกับคนที่ปฏิบัติภาวนาอยู่แล้วนะโดยเฉพาะเจริญวิปัสสนากรรมฐานมันเห็นอะไรพอมันเห็นความเป็นไตรลักษณ์อยู่เสมอ นะเพราะฉะนั้นพอเห็นความเป็นไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่เสมอเนี่ยใจมันจะยอมรับได้เองโดยอัตโนมัตินะทุกเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่อง นะ อะไรพวกนี้เรื่องอื่นๆที่เราเคยไม่ถูกใจเคยขัดใจแต่พอไปกระทบอีกกลับรู้สึกเป็นปกติยอมรับได้โดยง่ายอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องวัตถุสิ่งของทีนี้ก็ต้องดูที่ตัวเองละ นะถ้าตัวเองมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นยอมรับได้ไหม นะยอมรับได้ไหม นะ คนที่เรารักที่สุดใกล้ชิดที่สุดอย่างเช่น ลูกสามีอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดมี เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจิตเราเป็นปกติได้ไหมถ้าเป็นปกติได้ก็แปลว่าเอาละจิตที่ฝึกมานั้นใช้ได้ นะนึกถึง นึกถึง จำชื่อไม่ได้แล้วนะสุภาพสตรีท่านหนึ่งในสมัยพุทธกาล นะที่สามีไปรบแล้วก็ปรากฏว่า นะเสียชีวิตนะในขณะนั้นกำลังถวายภัตตาหารพระสงฆ์อยู่ นะพระสงฆ์ก็ทราบข่าวก็พูดปลอบโยนอะไรเงี้ย นะเธอก็พูดว่าเหมือนกับถ้วยชามที่แตกแล้วก็แตกไป เพราะถ้วยชามนั้นพร้อมที่จะแตกอยู่แล้วถ้วยดินทั้งหลายเนี่ยในที่สุดของมันคือการแตกชีวิตทั้งหลายในที่สุดมันคือการตาย เธอก็ ทำบุญเป็นปกติใจไม่วุ่นวายหวั่นไหวนะอันนี้แปลว่าจิตของเธอถูกฝึกมาดีแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะหมดแล้วเนาะคำถาม
อีก3คำถามเจ้าค่ะ
เอามาจากไหน <laughs> เอา
จากทาง Facebook Live จากคุณมัด กราบนมัสการพระอาจารย์ อยากทราบเรียนถามพระอาจารย์ว่านั่งภาวนาแล้วเกิดอาการตาทั้งสองข้าง อยากจะลืมขึ้น เหมือนพยายามจะง้างให้ตาเปิดออก ตอนแรกพยายามฝืน และพยายามรู้ว่ามันเกิดอาการนี้ แต่ก็เหมือนเป็นเพ่ง และอยากให้อาการนี้หายไป แต่ก็ไม่หาย จึงค่อยๆกลับมารู้สึกตัวอีกที ค่อยๆรู้ไป อาการนี้จึงค่อยหายไป และไปรับรู้อาการอื่นๆแทน อยากสอบถามว่าอาการแบบนี้เกิดจากอาการทางกาย หรือเราไปเพ่งจนคิดไปเองคะ อยากลืมตา อยากจะลืมขึ้น เหมือนจะพยายามจะง้างให้ตาเปิดออก
อ๋อโอเค นะ เกิดจากอะไร ที่จริงแล้วไม่ควรไปนั่งหาคำตอบนะอาตมาจะบอกงั้น นะ มันอยากจะลืมตา มันอยากจะลุกเดินมันอยากจะอะไรก็ช่างมันเถอะเกิดจากอาการอะไร นะเพราะฉะนั้นให้ย้อนกลับมาสังเกตดูใจตัวเองทันทีถ้ามีภาวะอย่างนี้นะ สังเกตดูใจว่ามันอยากจริงไหม หรือมันเป็นสภาวะอะไรอย่างหนึ่งที่บางทีหลับตาอยู่แล้วมันเหมือนหลับตาไม่สนิทแล้วมันมองเห็นอะไรอยู่แป๊บๆแป๊บๆเหมือนหลับตากระต่ายนะฮะ บางภาวะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมีอาการอะไรแปลกๆเนี่ยนะฮะ นะ หรือมีอาการเหมือนมีอะไรวูบวาบวูบวาบผ่านหน้าเหมือนมีใครมาเดินผ่านหน้าผ่านตาแล้วก็อยากจะลืมตาดูอะไรอย่างนี้ก็มี นะเพราะฉะนั้น วิธีการง่ายที่สุดก็คือมีอาการอะไรก็ย้อนกลับมารู้อาการคือรับรู้อาการนั้นโดยตรงแล้วก็กลับมารักษาใจตัวเองให้เป็นปกติ นะดูซิมันเป็นอย่างนั้นเพราะตัณหาที่มันทำงานอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง จะเรียกว่าอะไรไม่ได้สำคัญเลยเพราะว่ายังมีของเล่นพวกนี้อีกเยอะมาก นะถ้ามัวแต่ไปนั่งหาคำตอบอยู่เสียเวลาเปล่านะ
จากคุณโจทาง YouTube อยากถามพระอาจารย์ที่บอกว่านิพพานคือสภาวะเดิมของเรา การเข้าสู่นิพพานคือการกลับบ้านเดิม จิตเดิมแท้ของเรานั้นบริสุทธิ์อยู่แล้ว แต่เพราะอวิชชาทำให้เราต้องหลงติดอยู่ในวัฏฏะ ผมเลยมีความสงสัยตรงที่ว่าเมื่อเราเข้าสู่นิพพานแล้วจะไม่มีวันกลับมาเกิดอีกเพราะเหตุใด ทั้งๆที่แต่เดิมเราบริสุทธิ์อยู่แล้ว บ้านเก่าเราก็คือนิพพานอยู่แล้ว วันนี้เรายังมาหลงอยู่ในสังสารวัฏเลย ผมพยายามวางความสงสัยอยู่หลายครั้ง แต่จิตมันกลับมาคิดใคร่ครวญอยู่เรื่อยๆ ผมเลยมาคิดเอาเองว่าการเข้าสู่นิพพานนั้นคงเหมือนเราเป็นน้ำที่อยู่ในแก้ว เมื่อไหร่ที่ถูกเทลงสู่ทะเล ตัวตนเราจะเข้ารวมในกระแสนิพพาน ไม่เหลือตัวตนเราอีก แม้จะตักน้ำจากทะเลขึ้นมาใหม่ ก็ไม่มีทางได้ก้อนน้ำก้อนเดิมอีกแล้ว แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าจะพูดอย่างนั้นอาตมาก็มองว่ามันเป็นเรื่องมันกลายเป็นความเชื่อในแบบของพราหมณ์ซะมากกว่า นะเหมือนอัตมันที่ไปรวมลงกับมหัตมัน นะ ตัวตนเล็กๆของเราไปรวมกับตัวตนใหญ่ๆ นะเมื่อก่อนก็เป็นตัวตนใหญ่นั่นแหละแล้วอยู่ก็แยกออกมานะด้วยอำนาจของกิเลสทั้งหลายนะจนกระทั่งมาต้องมาฝึกปรือตัวเองจนกระทั่งหมดกิเลสแล้วก็ย้อนกลับไปรวมกับมหัตมัน นะอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความเชื่อแบบพราหมณ์ จิตเดิมแท้เนี่ยนะจิตตัวจิตจริงๆเนี่ยถ้าจะพูดตามสภาวะของเขาจริงๆก็คือ นะจิตมีหน้าที่รู้อารมณ์ นะกิเลสไม่ใช่จิตจิตก็ไม่ใช่กิเลส นะไอ้ครั้นจิตเดิมแท้ไม่ได้แปลว่า นะอยู่ๆมันก็เกิดมาฉันก็บริสุทธิ์ผ่องใสของฉันอยู่แล้วพอเกิดมาแล้วฉันจึงมามีกิเลสในภายหลังไม่ใช่ นะไอ้ตัวกิเลสทั้งหลายเป็นเพียงเจตสิกธรรมอย่างหนึ่งที่เข้ามาประกอบกับจิตนะเกิดจากอำนาจของอวิชชาเพราะถ้าเราจะพูดแบบคำถามโยมที่ถามคำถามเนี่ยมันก็พูดในลักษณะที่ว่ามันมีตัวตน นะจะต้องมีเราที่ต้องกลับบ้านนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปอย่างที่โยมสงสัยแต่ถ้าเอาตัวสภาวะจริงๆ ตัวจิตเองเป็นตัว เขาเรียกปรมัตถสภาวะล้วนๆนะคือเป็นความเป็นของจริงสากลอยู่อย่างนั้นไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาตรงไหนสภาพจิตก็เป็นสภาพของนามธรรมอย่างหนึ่งที่เข้าไปรับรู้อารมณ์ นะแล้วเมื่อมีเจตสิกเข้ามาประกอบ เจตสิกนั้นก็มีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศลแล้วก็ทำงานเกิดการยึดถือสร้างตัวตน นะสร้างภาพของตัวตนขึ้นมาในใจพูดง่ายๆว่ามีฉันมีเรามีเขาอะไรขึ้นมา แล้วก็ไปทำโน่นทำนี่อะไรไปสารพัดทั้งที่ทั้งรูปและนามนั้นเป็นตัวปรมัตถธรรมอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ของใครไม่ได้เป็นใครอะไรทั้งนั้น เพราะในที่เราฝึกกันอยู่นี้ก็เพื่อฝึกเพื่อให้จิตมันได้เข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย นะ สภาพของจิตเองก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งสภาพของเจตสิกก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งสภาพของรูปทั้งหลายรูปขันธ์ทั้งหลายกายภาพทั้งหลายเนี่ยก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าเมื่อเข้าใจจนถึงที่สุดแล้วก็ยอมรับความจริงแล้วไม่รู้จะไปยึดถืออะไรตรงไหน นะอย่างเช่นจะยึดถือว่าจิตเป็นของเราเจตสิกเป็นของเราหรือรูปเป็นของเรามันก็ยึดถือเอาไว้ไม่ได้เพราะไม่รู้จะไปยึดถืออะไรเพราะเห็นตามความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง นะแล้วก็เกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีใครมาบังคับให้มันเกิดให้มันดับได้ไม่มีใครบังคับให้มันเป็นนู่นเป็นนี่ได้ นะ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาได้แปลว่าเข้าถึงภาวะแห่งพระนิพพานก็คือภาวะที่ นะ เป็นอนัตตาอยู่อย่างนั้นเป็นภาวะที่ ไม่มีความยึดถือ นะเป็นภาวะที่พ้นจากรูปนามขันธ์ห้าทั้งหลาย นะภาวะที่นอกเหนือจากการเกิดการตายอีกเพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าไม่มีการเกิดไม่มีการตายก็คือมันไม่มี นะ ไอ้ตัวจิตเกิดไอ้ตัวตัณหาอุปาทานแล้วไปก่อให้เกิด ภพชาติตามมาไม่มีตัวจิตเกิดอย่างเงี้ยตามมาอันนี้พูดในลักษณะของปฏิจจสมุปบาทหรือพูดในลักษณะที่มันเป็นปรมัตถสัจจะไม่ใช่สมมติสัจจะทีนี้ถ้าพูดตามสมมติสัจจะก็ต้องพูดกันเยอะมากอธิบายยังไงก็ไม่จบมีเรื่องให้ถกเถียงกันเยอะแยะมากมาย นะเพราะถ้า ภาวะนิพพานคือการ กลับเข้าไปสู่บ้านเดิมอันนี้ก็เป็นเพียงคำเรียก ในสำหรับคนยุคใหม่แค่นั้นเอง นะ คนยุคใหม่อาจจะเรียกอะไรแปลกๆเยอะแยะไปหมดเลยนะ จิตเดิมแท้อะไร จิตพุทธะอะไรพวกนี้มีคำเรียกอะไรไปเนี่ยซึ่งเป็นคำเรียกในยุคหลังๆแค่นั้นเองมันทำความเข้าใจใหม่หนึ่งก็คือ นะ มันไม่ใช่เป็นคือกาย นะกายใจของเราเนี่ยเป็นสภาพของธรรมชาติ นะที่ไม่ใช่ของใครที่เราศึกษานี่เพื่อศึกษาให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่ของใครนี่เอง นะมันไม่เป็นอะไรมันไม่เป็นของใครมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจของใครถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้เมื่อไหร่ก็แปลว่ามันไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้อง ไปละอะไรไม่มีเรื่องที่ต้องไปยึดถืออะไรก็แค่นั้นเอง นะไม่รู้เข้าใจหรือเปล่านะ หมดหรือยังคำถาม
อีกสองคำถาม เป็นพรุ่งนี้ไหมเจ้าคะ
พรุ่งนี้ค่อยตอบแล้วกันงั้นนะเลยเวลาแล้วนะฮะ